มาครับวันนี้ลุงเย็นได้มา ปักเบ็ดนะครับลงเบ็ดไว้4คันนะครับ 4-5 คันนะครับ นี่ครับลุงเย็นก็ได้ลงเบ็ดไว้นะครับ เราจะมาดูกันครับว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับลุงเย็นก็ ปักปลาไหลนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ลุงเย็นก็ลงไว้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ มาดูกันนะครับลุงเย็นก็ปัก ทิ้งไว้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมากู้เบ็ดนะครับเมื่อวาน ลุงเย็นก็ได้ ใส่เบ็ดไว้ครับเราจะไปดูกันนะครับว่า จะได้ผลหรือเปล่าครับไปครับเราไปดูกันครับ มาครับเมื่อวานเราก็ลุงเย็นก็ได้ ใส่เบ็ดไว้นะครับ นี่ครับมาดูคันแรกครับ เบ็ดงออยู่ครับ ติดครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ก็อยู่แบบพอเพียงครับหากินครับ ได้อยู่ครับ ลุงเย็นก็ปักไว้เมื่อวานครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวก็กินลึกครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามลุงเย็นนะครับได้ผลครับ มาครับเรามาดูคันต่อไปครับ หนึ่งแต้มนะครับ มาดูแต้มนี้ก็งออยู่ครับ ติดครับ แต้มที่สองมาครับ นี่ครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้แต้มที่สองนะครับ เมื่อวานลุงเย็นก็ปักทิ้งไว้ครับ อันนี้แต้มที่สองครับท่านผู้ชม ยังไงก็ อยู่แบบพอเพียงครับหาอยู่หากินครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับมือหนึ่งครับ นี่ครับ มาดูครับ มาดูกันต่อครับลุงเย็นก็ปักไว้3 อัน 4 อันนะครับ อันนี้ไม่กินครับ อันนี้เดี๋ยวลุงเย็นเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับ มาดูกันครับ อันนี้ก็ไม่กินครับ ครับ ก็ได้ผลแค่2 ครั้งครับ นี่ครับ ผลผลิตครับ นี่ครับ ได้ผลครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ลุงเย็นนะครับ ขอบคุณครับ เอาให้เห็นหน้าดิ20อ่ะ
ยัง